โอ้บ้านลุงนี่ขยันจริงๆเลย
แล้วใคร
ครับผมใครสนใจโต๊ะสั่งลุงได้นะครับ ขายถูกๆ
โน่นเดี๋ยวจะให้โฆษณาโน่นเยอะแยะเงียบ เดี๋ยวให้มันแต่งให้ดีก่อน
<laughs> ลุงทำเองกับมือ อันนี้เขาสั่งนะลุง อันนี้เขาสั่งนะครับ
สั่งก็สั่ง
อ๋อ
สั่งอย่างนั้นนู่นตั้งอยู่นู่นแดงๆนู่น
อ๋อ
สั่งก็สั่ง
ประมาณกี่วันเสร็จนี่ลุง
ก็ตัวนึงก็สองวัน
ตัวนี้ประมาณกี่บาทนี่แบบนี้
เยอะ แปดร้อย
อ๋อ ถูกๆเองนี่แปดร้อยเอง
อืม ก็ทำเองไม่ได้จ้างช่างไง
โอ้ ใครสนใจสั่งได้นะครับ โต๊ะใหญ่ขนาดนี้เจ็ดแปดร้อยเอง
เออ เออสองชั้นเป็นโต๊ะสองชั้น มีชั้นหนึ่งมีชั้นหนึ่ง ประกอบแล้วจะดูสวย